วันนี้มาพบกันกับคลิปยาวๆนะคะ ใครที่อยากจะฟังเป็น guideline นะคะ หรือว่า เป็นแนวทางในการอ่านไพ่นะคะ วันนี้แม่หมอจะมา ยกตัวอย่างเคสจริงนะคะ เกี่ยวกับคนที่ทำธุรกิจนะคะ ว่าเวลาที่เราเจอกับคำถามหนักๆหน่วงๆจากคนที่เขาเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยค่ะ ในกรณีของการที่เวลาที่ใครที่จะเข้ามาดูดวงในเรื่องเกี่ยวกับเชิงธุรกิจนะคะ กับทางแม่หมออย่างเงี้ย ถ้าเกิดคุณบังเอิญมาเจอในช่องแม่หมอ คุณก็ลองฟังเป็น guideline แล้วกันนะคะว่าแนวการอ่านของแม่หมอเป็นยังไง หรือถ้าเคสกรณีที่คนที่กำลังศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการอ่านไพ่ แล้วคุณอาจจะยังเพิ่งเริ่มต้นนะคะ แล้วก็บังเอิญมาเจอเคสหนักแบบนี้นะคะ กับในกรณีของเจอนักธุรกิจที่เขามีเคสใหญ่ๆหนักๆนะคะ ปัญหาเยอะนะคะ แล้วคุณจะตอบยังไงอะวันนี้เดี๋ยวแม่หมอจะมายกตัวอย่างกับสามใบนี้จะเป็นเคสแรกก่อนนะคะว่าหาก หลายๆ ครั้งเวลาที่แม่หมอเนี่ยจะเจอกับเจ้าของธุรกิจมาหาแม่หมอเนี่ย บางครั้งอ่ะเขามักจะไม่ได้ถามคำถามแบบเล็กๆนะ แต่เขาจะมาด้วยปัญหาหนักๆ เช่น หนี้สินล้นมือ ธุรกิจขาดทุน หรืออยากจะกลับมามีเงิน สิบ ล้านร้อยล้านกลับมาเร็วๆ หรือบางเคสอาจจะแบบว่ามีในเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินอายัด หรือจะโดนยึดบ้านยึดที่ดินยึดอสังหาริมทรัพย์แล้ว โอ้โห เป็นไงคะ เจอเคสนี้แล้วรู้สึกยังไง หรือแม้กระทั่งคนที่เข้ามา ก็คาดหวังเนาะว่าอยากจะให้หมอดูเนี่ยช่วยแก้ไขสถานการณ์ให้เขาหน่อย หรืออยากจะทำไงก็ได้ให้ธุรกิจเขากลับมาพลิกฟื้นอีกครั้ง แต่แม่หมอกำลังบอกนะคะว่า หมอดูไม่ใช่กูรูการเงินนะ แต่หมอดูคือคนที่จะกำลังส่องทาง แล้วก็ช่วยให้คุณได้เห็นความจริงชัดขึ้น เพื่อที่จะทำให้คุณได้ตัดสินใจอย่างมีสตินะคะอ่ะวันนี้เคสแรกที่แม่หมอยกตัวอย่างให้ก็คือ กรณีที่มีลูกค้าท่านหนึ่ง มาถามเรื่องเกี่ยวกับหนี้สินและการประนีประนอม เขาถามว่า แม่หมอคะ หนูกำลังติดหนี้หลายล้านมากเลย กำลังจะโดนฟ้องแล้ว หนูก็พยายามนะ ในการเจรจาประนีประนอม แต่เขาก็ไม่ยอมเลย หนูจะต้องทำยังไงต่อ โอ้โห เป็นไง เปิดมาคำถามแรกเปี้ยงเดียวนะคะ คนเป็นมือใหม่นี่น่าจะอึ้งไปเลยนะคะ แต่แม่หมอจะมีวิธีการวิธีการละกันนะ ในการให้คุณได้ เข้าใจในการเปิดไพ่ สมมุติว่าเปิดไพ่มาได้สามใบนี้นะ อ่ะห้าเหรียญ กับ Justice แล้วก็ อัศวินถือเหรียญนะคะ Knight of Pentacles เนาะสามใบเนี้ยคุณจะตอบยังไงนะอ่ะวันนี้แม่หมอจะให้คุณเห็นกับไพ่ของห้าเหรียญนะคะไพ่ห้าเหรียญเนี่ยเปรียบเสมือนกับถ้าดูจากภาพใช่ไหมคะดูเหมือนลำบากไหมดูเหมือนกำลังโดนติดตามทวงถามหรือทวงหนี้นะคะนี่ก็คือเป็นกรณีที่สามารถแบบว่าเปิดไพ่ดูได้แต่คุณจะต้องมีวิธีการให้คำพูดอลุ่มอล่วยหน่อยนะคำพูดให้ดูดีหน่อยเพราะว่าเขาลำบากมาเราอย่าแบบพูดตรงจนกลายเป็นทำให้รู้สึกยิ่งหนักยิ่งทุกข์ก็คือแค่ว่าเปิดไพ่มานี้นะคะห้าเหรียญเนี่ยกำลังบอกว่าตอนนี้ชีวิตคุณอ่ะการเงินค่อนข้างติดขัดหนักมากเลยเนาะ เรียกว่า จะหาทางออกยังไงก็ไม่รู้ตอนนี้มันเหมือนกับว่าประตูความคิดของคุณมันอาจจะถูกปิดตายเพราะว่าพลังงานของคุณมันตกนะมันก็เลยเกิดความกังวลเกิดความรู้สึกเหมือนกับว่าตอนนี้การเงินไม่คล่องตัวแล้วก็ขาดด้วยแล้วแถมไพ่ใบที่สองก็คือ Justice นะคะ Justice ก็เปรียบเสมือนกับหญิงตุลาการเนาะก็เรียกว่าง่ายๆเลยก็คือเป็นไพ่ของในเรื่องกฎหมายแม่หมอกำลังจะให้คุณเห็นกับไพ่ Justice นี้นะคะว่าไพ่ Justice เนี้ยกำลังมาบอกเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายข้อตกลงที่ต้องชัดเจนไพ่ใบนี้กำลังบอกว่าถ้าการคุยแล้วไม่สำเร็จคือการประนีประนอมคุยกันแบบไม่เป็นทางการนะคะ คุณจะต้องเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนของการที่คุณจะต้องหาปรึกษาที่ปรึกษาหรือทนายความเก่งๆที่เขาสามารถที่จะจัดทำเอกสารหรือดำเนินการตามกฎหมายคุณได้นะคะนี่คือเป็นเคสในการอ่านนะคะอ่ะดูซิว่าไพ่ของอัศวินถือเหรียญนี่คืออะไร อัศวินถือเหรียญก็เปรียบเสมือนกับว่า เขากำลังถือเงินแล้วก็กำลังขี่ม้าเพื่อที่จะ ค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปนั่นหมายถึงว่ากระบวนการในเรื่องเส้นทางการเงินของคุณเนี่ยค่ะถ้าเกิดคุณเจอเคสหนักๆแบบนี้ละ ก็เรียกว่าคุณก็จะต้องยอมรับ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะไม่ใช่แบบว่าทุกข์ใจระทมใจนะคะแล้วก็แบบว่าอาจจะแบบมืดแปดด้านหาทางออกไม่ได้ก็เลยมาปรึกษาหมอดูนะคะแต่มันก็เป็นการเยียวยาเนาะในการที่เข้ามาปรึกษากับทางหมอดูหรืออาจารย์ท่านใดที่เก่งๆเนี่ยค่ะเขาจะให้ทิศทางในการปรึกษาในการอ่านให้คุณได้รู้สึกระแวดระวังหรือรู้สึกมีกำลังใจมีทางออกแบบไม่ใช่เป็นสูตรสำเร็จอะไม่ได้สูตรสำเร็จบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวคุณจะได้วิธีการแบบนี้หนึ่ง สอง สามนะคะหมอดูไม่ใช่ผู้วิเศษไม่ใช่ผู้รู้ทุกเรื่องนะคะนี่คือสิ่งที่หมอกำลังบอกว่าถ้าอัศวินหมายถึงกำลังเคลื่อนย้ายเส้นทางในการที่จะได้รับเงินคือหมายถึงว่าในเมื่อวิกฤตการเงินของคุณมันแย่เพราะฉะนั้นคุณต้องหาวิธีการใหม่นะคะคือในเรื่องเกี่ยวกับคุณจะต้องหาทางออกที่อาจจะไม่ใช่ทางออกที่คุณอาจจะได้รับเงินก้อนทันทีแต่ว่าคุณอาจจะต้องหาวิธีการในการแบบว่าเออเนาะ ธุรกิจเราเป็นอย่างนี้เราอาจจะต้องพยายามหาในเรื่องเกี่ยวกับเส้นทางที่จะได้การเงินอะไรมานะคะอาจจะเป็นการวางแผนในเรื่องธุรกิจเล็กๆอะไรก็ได้ถ้าเกิดแบบว่าพอจะมีเงินขยับขยายลงทุนเล็กๆน้อยๆในการต่อยอดก็คือเรียกว่า เราก็จะต้องดิ้นรนเนาะในการที่จะหาเงินหาทองนะในการที่จะมีรายได้อะเพื่อที่จะประคับประคองไปด้วยนะคะเพราะว่าธุรกิจเดิมมันหนักอยู่แล้วมันอาจจะงัดไม่ขึ้นก็ได้บางคนนะก็เรียกว่าธุรกิจใกล้จะล้มหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณจะต้องรีบในการสร้างธุรกิจใหม่ยิ่งคุณเป็นนักธุรกิจคุณก็จะต้องรู้ดีอะว่าการที่คุณจะเริ่มต้นทำธุรกิจอะ คุณเคยสร้างมาหนึ่งธุรกิจแล้วธุรกิจที่สองทำไมจะสร้างไม่ได้ใช่ไหมนี่ก็คือเป็นสิ่งที่แม่หมอกำลังบอกก็คือเป็นการอ่านนะเหมือนกับว่าคุณกำลังอ่านสรุปว่าไพ่ห้าเหรียญก็อาจจะกำลังติดขัดในเรื่องเกี่ยวกับภาวะการเงินนะคะแต่คุณจะต้องมีทนายความเก่งๆนะคะที่เขาจะสามารถช่วยในเรื่องบทกฎหมายหรือในการรวบรวมเอกสารให้คุณได้แล้วในระหว่างนี้คุณอาจจะแบบว่าอาจจะแบบในแง่ของการหาเส้นทางในการที่จะได้เงินมานะคะหรืออาจจะปรึกษากับเพื่อนนะคะปรึกษากับเพื่อนที่เขา มีความรู้ทางด้านเกี่ยวกับการเงินนะคะว่าจะต้อง ไป จะว่ากู้หนี้ยืมสินบางคนก็อาจจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินใช่ไหมแต่ก็ไม่อยากให้เคสแบบกู้แล้วกู้อีกนะแต่หมายถึงว่าคุณอาจจะแบบเหมือนกับว่าเออตอนนี้นะมารอแค่ธุรกิจเดิมไม่ได้ละเราจะต้องรีบสร้างธุรกิจใหม่นะคะบางคนอาจจะเริ่มมีธุรกิจสำรองแต่ยังไม่ได้ แบบทำแบบจริงจังอะแต่เมื่อเหตุการณ์แบบนี้มาถึงอะมันก็เตือนได้ว่าคุณอาจจะต้องเร่งในการสร้างธุรกิจใหม่นะคะเพื่อเป็นเส้นทางของการเงินนะคะนี่คือเป็นสิ่งที่กำลังบอกว่าสรุปก็ง่ายๆเนาะว่าคุณจะต้องจริงจังกับเรื่องกฎหมายแล้วก็ปกป้องสิทธิของตัวเองด้วยและในขณะเดียวกันคุณจะต้องเริ่มสร้างเส้นทางใหม่ไปด้วยควบคู่กันนะคะก็เหมือนกับว่า จะรออย่างเดียวพึ่ง เส้นทางอย่างเดียวก็ไม่ได้ก็ต้องมีเส้นทางอื่นสำรองด้วยนี่คือเป็นเคสกรณีที่เจอคำถามแบบนี้